ชุดแดงเหมือนเดิมนะทุกคนนะคะ <laughs> แต่ว่าคนละชุดนะ ไม่ใช่ชุดเดิมนี่ชุดใหม่ชุดใหม่ยยัง เฮ้ย อีพากินหญ้าเป็นไง กูได้ข่าวว่ามึงเวรกรรมนำสนองมึงเหรอไอ้พากินหญ้า กูบอกมึงแล้วไอ้อีทุกตัวกูเคยออกมาเตือนแล้วนะพวกที่หาแดกกับการเสียชีวิตของน้องเนี่ย อ่า กูก็ไม่ได้ว่า แต่กูเคยขอร้องว่าอย่าย่ำยีแม่เขา มึงต้องให้เกียรติแม่สาด้วยให้เกียรติครอบครัวน้องด้วย แต่พวกมึงก็เสือกไม่ฟังกู นะพากันออกมาถล่มเย้ยวเย้ยวเย้ยว ทำคอนเทนต์บาป สร้างละครสร้างนิยายใส่ร้ายแม่น้อง เป็นไง กูถึงบอกว่าถ้าพวกมึงเป็นคนดีนะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องพวกมึงก็จะเจริญรุ่งเรือง อ่าแต่พวกมึงเสือกมาใส่ร้ายแม่น้อง สุดท้ายมึงก็โดน ไอ้อีกหลายตัวที่มีรายได้จากการทำคอนเทนต์บาปใส่ร้ายแม่น้องชมพู่พวกมึงเตรียมตัวให้ดี พวกมึงจะต้องสูญเสียมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะกรรมมันไม่เคยปราณีใครกูบอกแล้ว อืม มึงอย่าคิดว่ามึงได้เงินมาจากการใส่ร้ายแม่น้องแล้วเงินมันจะหอมหวาน มันหอมหวานตอนพวกมึงได้รับ แต่มึงจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกคนหลอกลวง มึงเห็นไหม เงินที่ได้จากการใส่ร้ายของใส่ร้ายคนอื่นอ่ะใส่ร้ายคนดีอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ <laughs> เออ ทีหลังก็จำไว้อย่าเสือกละโมบโลภมาก เหมือนอีอีพากินหญ้า เออ แล้วก็ไอ้นรกนั้นอีกตัว ไอ้คางคก ไอ้เห็บป่วย ไอ้หน้าเห็บป่วย นะไอ้หลายไอ้หลายไอ้หลายนาที ไอ้ไม่ถึงชั่วโมง กูให้ฉายามึงเลย ไอ้หน้าคางคก ออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยว มึงก็เตรียมตัวอีกคนนั่นน่ะ มึงจะเจอเรื่องไม่คาดฝัน สวัสดิ์เตือนก็ไม่ฟัง อย่าไปเล่นงานคนดีมึงก็หน้ามืดตามัวไปเข้าข้างคนเลว ความดีก็คือความดี วันนี้ดีพรุ่งนี้ก็คือดี ไม่ใช่ว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้เลวนั่นเขาเรียกว่าคนเลว นะเป็นคนดี ที่แอบเป็นคนเลวที่แอบดีอ่าแล้วสุดท้ายความเลวมันก็ยังต้องยืนยันตัวตนของมัน แล้วความดีก็จะปิดไม่ได้เพราะ ความดีมันมีหนึ่งเดียว <laughs> คือความดีและก็ความถูกต้องนั่นแหละเขาเรียกว่าความดี เออ ไม่ใช่ว่า คนที่ทำผลประโยชน์ให้พวกมึงแล้วคือคนดีมันไม่ใช่นะ ดูดีๆดูดีๆ อ่า คนที่พาขอทานเนี่ย มันไม่ใช่คนดีนะ และคนที่ หลายอารมณ์เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็เต้น ไม่ดีก็บ้าสองอย่าง อ่า สุดท้ายก็โดนฟ้าดินลงโทษอีพากินหญ้าอีตาโปน อีพยายามสวย กูนี่เตือนมานานแล้ว ให้มึงระวังสุดท้ายมึงก็โดนจนได้ แต่ละคนทุกตัวกูฝากเตือนด้วยไอ้ทุกตัวไอ้อีทุกตัว ที่มาเกาะกระแสหรือว่าหาแดกกับการเสียชีวิตของน้องแล้วเสือกมาทำร้ายใส่ร้ายแม่น้องพวกมึงเตรียมตัว กูจะบอกมึงรู้ เวลาเขาเอาคืนมึงอย่าโอยก็แล้วกัน <laughs> เวลาเวรกรรมมันเล่นงานมึงอย่าพากันร้องโอย วันนี้พวกมึงกอบโกยกันสนั่นหวั่นไหวโอ้โห มือขยาวสาวได้สาวเอาแต่ละตัวอีดากดำไอ้กระหัง อีผีกองกอย ไอ้ทุกตัวทั้งไอ้ป่วยและไม่ป่วย อืม พวกมึงก็เตรียมตัว แต่ถ้าพวกมึงบางคน เออทำไปอย่างนั้นแหละแต่จิตใจเข้าใจแม่น้องไม่ได้คิดจะใส่ร้ายแม่น้อง ไอ้พวกนั้นจะรอดนะ แต่ไอ้พวกที่มันตั้งใจเจตนาใส่ร้ายแม่น้องเนี่ยพวกมึงเตรียมตัวตาย <laughs> เพราะพวกมึงจะไม่เหลือแม้แต่หลังคาบ้านนะส่วนไอ้หัวหน้าเผามึงก็เตรียมตัว เริ่มต้นของมึงมีหลังคาแค่ไม่มีกำแพง หลังจากนั้นถ้ามึงไม่สำนึกมึงไม่สารภาพ มึงไม่ ไม่ มึงไม่ปรับเนื้อปรับตัว แม้แต่หลังคามึงก็จะไม่เหลือนะจ๊ะนะจ๊ะ เออนี่คือคำเตือนนี่คือคำเตือนนะคำเตือนนะคำเตือนนะ เออ เออ กูก็ได้ข่าวอีก ว่ามันขากถุยขากถุยออกกล้อง ไม่แปลกหรอกเพราะมันสกปรกมันซกมก เออ ต่อให้มันทำมากกว่านี้มันก็ทำมาแล้วอาทิแค่ขี้ฟัน มันก็ทำมาหมดทั้งขากทั้งถุยนี่คือ ศูนย์รวมแห่งความซกมกสกปรกก็ยังอุตส่าห์ไปหล่อจังเลย เท่จังเลย โอ้ยกูก็กลุ้มใจกับสติปัญญา เอฟ ซี มันเหมือนกัน แสดงความต่ำตมแสดงความซกมกออกมา ก็ยังว่าดี ไม่เข้าใจเลย คนดีๆมีให้พวกมึงชื่นชมทำไมมึงไม่ไปชื่นชมอาทิเช่นนะแต่น่ะ <laughs> เออ นะแต่น่ะ มึงไปดูสิน่ะ บางทีอาจจะถูกมองว่าเป็นคอนเทนต์ นะ อาจจะถูกมองว่านะแต่ทำคอนเทนต์ แต่มันก็พิสูจน์ได้เขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ เขาก็เอาความจริงมาพูด แต่อาจจะพูดซ้ำๆเพราะมันคือความจริง ก็ต้องพูดซ้ำๆนะ ไม่ใช่ว่าคนที่พูดซ้ำๆเรื่องเดิมเนี่ย เขาพูดไม่ถูก เขาพูดถูก หลักง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ คนที่พูดเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ นั่นคือเขาพูดความจริงไงทำไมเขาจึงพูดซ้ำๆซากๆ เพราะเขาต้องการให้ เอฟ ซี ควายๆ ที่มันโง่ ที่มันไม่รู้อะไร ที่มันไม่เข้าใจอะไรเลย ที่มันเข้าใจอะไรยากยากให้มันได้รู้ ให้มันได้เข้าไปสมองสักนิดหนึ่ง เขาก็เลยมาพูดซ้ำๆซากๆ เพื่อมาให้คนกลุ่มนี้แหละ ได้รู้ได้เข้าใจ บ้าง ส่วนพวกเราเนี่ยที่เข้าใจแล้วก็ อดรนทนฟังนิดนึง รอ เอฟ ซี ควายให้มันเข้าใจก่อน เออแล้วก็ฟังเรื่องต่อไป เข้าใจนะ